สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกนั่นเอง นั่นก็คือคดีของลุงพลวันนี้นะว่าเราจะไม่พูดเรื่องคดีของน้องชมพู่เราจะเจาะประเด็นไปที่คดีของลุงพลนะวันนี้นะประเด็นสำคัญอันใหญ่อันแรกเลยเจสีจะชี้ชัดลงไปที่ทนายดังทนายของลุงพลชี้แจง5ประเด็นดัง5ประเด็นที่เป็นกระแสร้อนอยู่ตอนนี้นะเพื่อนและนะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องเงินประกันนะวันนี้เหตุเกิดที่ศาลจังหวัดมุกดาหารลุงพลโดนไปทั้งหมดกี่คดีและลุงพลโดนฟ้องกับยูทูบเบอร์2ยูทูบเบอร์นั่นคือใครไปดูรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ อัยการจังหวัดมุกดาหารส่งฟ้องลุงพลและ2ยูทูบเบอร์คดีตัดต้นไม้ในเขตป่าสงวนค่ะวันที่ 23 สิงหาคมปี 2564 อัยการจังหวัดมุกดาหารได้ส่งฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลคดีตัดต้นกระถินป่าและคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องใหญ่จำได้ใช่ไหมช่อง 34 นั่นเองนะเพื่อนโดยลุงพลให้การปฏิเสธทั้ง2คดีศาลให้ประกันตัวเป็นเงินสด 200,000 บาทเป็นวงเงินนะคะวงเงินประกันตัวเป็นเงินสด 200,000 บาทนะส่วนยูทูบเบอร์2คนที่โดนคดีตัดต้นกระถินป่าด้วยกันทั้ง2คนก็ให้การปฏิเสธนะก็ศาลให้ใช้วงเงินประกันตัวมาเป็นหลักทรัพย์ คนละ 100,000 บาทโดยทางศาลจังหวัดมุกดาหารนัดมาวันที่ 17 กันยายนปี 2514 อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะคะได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหากับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมกับเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งสองคนในข้อหาตัดไม้ในเขตป่าสงวนดงภูพานหลังมีหลักฐานคลิปยูทูบเบอร์กำลังตัดต้นกระถินป่า4ต้นตรงจุดสร้างพญานาคและก็ปรับพื้นที่โดยหลังจากมีคลิปการตัดไม้ของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมกับมีเหล่ายูทูบเบอร์เป็นคนช่วยตัดช่วยลากต้นไม้ได้มีการเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนปี 2563 และก็เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2564 นะคะก็ได้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจากหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห.2 วงเล็บว่าดงหลวงได้เข้ามาตรวจสอบพร้อมกับวัดขนาดของตอไม้ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะโดยได้มีการถ่ายรูปสภาพทั่วไปพร้อมกับตามหาชิ้นส่วนของไม้ที่ได้ถูกนำไปทิ้งบริเวณใกล้เคียง บางส่วนได้ถูกนำไปใช้ในที่พักคนงานก่อสร้างหลังจากเข้าเก็บหลักฐานแล้วพบว่าเป็นต้นกระถินป่าและก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นต้นไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ทางลุงพลและก็เหล่ายูทูบเบอร์จึงมีความผิดในฐานตัดไม้ในเขตป่าสงวนนั่นเองค่ะ ดู 5 ประเด็นสำคัญนะที่ทางทนายสมเกียรติซึ่งเป็นทนายเจ้าของสำนวน เป็นเจ้าของคดีมาอธิบายให้ FC นะคะเข้าใจเรื่องราวในวันนี้เกี่ยวกับลุงพลและก็2ยูทูบเบอร์ที่ไปที่ศาลมุกดาหารค่ะ1นะคะประเด็นแรกคือลุงพลกับ2ยูทูบเบอร์มีทนายหรือไม่นะคะ2นะคะเรื่องหลักประกันของยูทูบเบอร์กับลุงพลนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะข้อเท็จจริงจะอยู่ตรงนี้นะคะส่วนประเด็นที่3เรื่องมีคนให้ข่าวว่าศาลสั่งให้รื้อองค์ปู่ปาริจิตที่หน้าบ้านลุงพลภายใน30วันนะคะประเด็นที่4มีคนให้ข่าวบิดเบือนประกันครึ่งล้านในกรณีของลุงพลกับ2ยูทูบเบอร์เนี่ยค่ะนะคะ ประเด็นที่5คดีที่ศาลมุกดาหารวันนี้ที่ทนายสมเกียรติไปทำให้ลุงพลกับ2ยูทูบเบอร์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด2คดีค่ะ1คือคดีลานพญานาคและ2คดีลุงพลตบหลังนักข่าวช่องใหญ่นั่นคือช่อง34เพื่อนจำได้ใช่ไหมคะมาดูรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ นี่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะจากทนายสมเกียรติเจ้าของสำนวนคดีได้มีการยืนยันผ่านไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะคะรอบดึกเลยว่าเขาเป็นเจ้าของสำนวนของเรื่องและเป็นประจักษ์พยานข้อมูลจากแหล่งข่าวอื่นยังไม่ถูกต้องชัดเจนทนายเจ้าของเรื่องมาชี้แจงเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ค่ะ ประเด็นแรกนะคะ ทั้ง3คนคือลุงพลช่างพงและพี่มานามีทนายหรือไม่ทนายสมเกียรติตอบว่ามีทนายคือทนายสมเกียรตินั่นแหละเพียงแต่ว่าวันนี้นะท่านยังไม่ได้รับการแต่งตั้งทนายความเข้าไปนะเวลาศาลบันทึกเนี่ยรายงานเนี่ยศาลก็จะบันทึกว่าเนื่องจากจำเลยยังไม่ได้แต่งตั้งทนายความหรือยังไม่มีทนาย จึง สมควรเห็นควรให้มีทนายในนัดหน้าอันนี้ทนายสมเกียรติบอกว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วทนายสมเกียรติไม่คิดว่าศาลจะนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยเลยเพราะครั้งแรกมันมีการนัดส่งตัวก่อนทางทนายสมเกียรติก็เลยไม่ได้เตรียมตัวในการเซ็นใบแต่งทนายไป ซึ่งทางทนายสมเกียรติก็เรียนเหตุผลให้ศาลท่านทราบแล้วแต่ว่ารายงานกระบวนพิจารณามันเป็นวิธีการที่ศาลท่านบันทึกเฉยๆยืนยันทนายสมเกียรติคือทนายของทั้ง3ท่านนี้มันเป็นเพียงวิธีการที่ทนายสมเกียรติจะขอแต่งตั้งทนายในนัดหน้าแต่นะคะเพียงแต่ขออนุญาตศาลว่าวันนี้ทนายมาดูแลเรื่องการประกันตัวก่อนและทราบแต่เพียงว่าจะมีการส่งตัวและทนายสมเกียรติเห็นว่านะคะเราคือลุงพลช่างพงและพี่มานายังมีเวลาอยู่ไม่ต้องรีบทำในวันนี้ก็เลยขออนุญาตศาลในการขอเลื่อนไปนัดหน้าไม่ได้ผิดกฎหมายและไม่ได้ผิดกระบวนการอะไรด้วยเพราะถ้าผิดกระบวนการศาลก็คงไม่อนุญาตเพียงแต่วิธีการจดในรายงานศาลท่านจะบันทึกอย่างนั้นนั่นเองค่ะดูประเด็นที่2เรื่องหลักประกัน ใช้วิธีการใช้บริการกรมธรรม์ประกันภัยของบริษัทประกัน โดยเช่าโฉนดจากบริษัทประกันมาประกันตัวทั้ง3คนนั่นก็คือลุงพล ช่างพงและพี่มานา เพราะว่าทนายสมเกียรติอธิบายว่าการเช่าโฉนดจากบริษัทประกันนั้นใช้เงินจำนวนน้อยแค่หลักหมื่น มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งเป็นเงินหลักแสนไปดองไว้ที่ศาลแล้วเราก็ออกมาก่อน คือวิธีการประกันตัวทนายบอกว่ามันจะมีทั้งหมด 3-4 วิธีด้วยกันนะวิธีแรกคือใช้เงินสดมาค้ำประกัน วิธีที่2คือใช้บุคคลมาค้ำประกัน วิธีที่3ใช้วิธีเช่าโฉนดหรือหลักประกันจากบริษัทประกันภัย และวิธีที่4ใช้สมุดบัญชีเงินฝากประจำมาค้ำประกันนั่นเองค่ะ เหตุผลที่ใช้บริการเช่าหลักประกันจากบริษัทประกันภัยนั้น เพราะว่าทนายบอกว่าเขามีความชำนาญการ มีความคล่องตัวในเรื่องนี้ และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยทำไมลุงพล ช่างพงและพี่มานาจะต้องเอาเงินแสนหลายแสนเนี่ยไปดองไว้ที่ศาลด้วย เราก็จ่ายแค่ไม่กี่หมื่น สู้เก็บเงินสดไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ในเรื่องจำเป็นดีกว่า แล้วก็ใช้บริการกับบริษัทเช่าหลักประกัน แล้วทั้ง3ท่านคือลุงพล ช่างพงและพี่มานาก็ได้รับอิสรภาพออกมาแล้ว วิธีนี้ทนายสมเกียรติบอกว่าสะดวกคล่องตัวและประหยัดเงินด้วย ทนายสมเกียรติสรุปว่าจะใช้วิธีประกันไหนก็ช่างจาก4วิธีนั้นที่กล่าวมาเบื้องต้นศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวเหมือนกันค่ะทางทนายสมเกียรติบอกว่าส่วนช่างพงกับพี่มานานั้นเขาไม่มีสตังค์หรอกก็ได้น้ำใจจากลุงพลกับป้าแตนนั่นแหละช่วยในเรื่องของการเช่าหลักประกันในครั้งนี้ก็ถือเป็นเรื่องของน้ำใจที่ลุงพลเขามีต่อยูทูบเบอร์ข้างกายของเขานั่นแหละค่ะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทิ้งกันเลยเพราะว่าช่างพงและพี่มานาเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ไปติดร่างแหกับเรื่องราวที่ทนายสมเกียรติก็ บอกว่ายกนิ้วให้ลุงพลเลยเพราะว่าลุงพลเนี่ยเป็นผู้นำของยูทูบเบอร์ทำแบบนี้ทำดีแล้วทำถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นการที่ทั้ง3ท่านคือลุงพลนะช่างพงและพี่มานาใช้วิธีการเช่าหลักประกันจากบริษัทประกันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรศาลเขาก็อนุญาตให้ทำได้นะ ที่จริงจะใช้เงินสดก็ได้แต่ว่ามีการปรึกษาหารือกันว่าอย่าเอาเงินสดหลักแสนเนี่ยซึ่งมันก็หลายแสนเนี่ยไปดองที่ศาลเลยใช้เงินหลักหมื่นเช่าจะดีกว่าประเด็นที่3เรื่องที่มีคนปล่อยข่าวว่าศาลประทับรับฟ้องแล้วศาลมีคำสั่งให้รื้อองค์ปู่ปาริจิตภายใน30วันนั้นทนายสมเกียรติชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงค่ะทนายสมเกียรติยังอธิบายว่าผมกับอัยการ3ท่านเนี่ยนั่งอยู่ในห้องเซ็นรายงานขบวนพิจารณาพร้อมกันคือลุงพลเซ็นรายงานกระบวนการพิจารณากับท่านอัยการพร้อมกันศาลมีคำสั่งให้เลื่อนคดีไม่เคยมีคำสั่งให้รื้อถอนองค์ปู่ปาริจิตนะคะภายใน30วันเนี่ยไม่มี ถ้าอยากทราบทนายบอกว่า คุณก็ไปขอสอบถามข้อมูลที่ศาลก็ได้มันยังไม่ได้มีการสู้คดีกันเลยไม่รู้ว่ามีใครผิดใครถูกเลยจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ขอเน้นติดดาวตรงนี้ไว้ว่าที่บอกว่ากำหนดให้รื้อองค์ปู่พญานาคภายใน30วันน่ะทนายบอกว่าคนพูดไม่ใช่ศาลอย่าไปอ้างคำสั่งศาลบางทีมันอาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลได้คนที่ติดตามข่าวสารเขาก็จะงงได้แนะนำว่าให้ไปฟังใหม่ก่อนถ้าไม่รู้อะไรให้โทรมาถามทนายสมเกียรติก็ได้เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของคดีนะคะเดี๋ยวท่านจะลงข่าวให้ FC ข่าวจะได้ไม่ได้สับสนโปรดระวังในการนำเสนอข่าวทนายย้ำนะคะควรจะรู้จักปากของคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเจ้าของสำนวนเจ้าของคดีถ้าหากใครนะเอาข้อมูลจากเพจอื่นๆคือเพจนั้นที่มีการนำเสนอข่าวที่ไม่ถูกต้องชัดเจนนะคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเองทนายบอกว่ามันจะทำให้ช่องข่าวช่องนั้นไม่มีมาตรฐานนะไปเอาข่าวที่ออกจากปากคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วพูดไปพูดมาก็จะกลายเป็นการบิดเบือนข้อมูลไปเลยนะคะประเด็นที่4เรื่องนักข่าวลือที่ไปพูดกันว่าประกันครึ่งล้านบางเพจหรือใครก็ไม่ทราบทนายบอกว่าไปเอาข่าวที่ไหนมาพูดประกันไปครึ่งล้านไม่มีการประกันตัวไปครึ่งล้านใดๆทั้งนั้นค่ะ ประเด็นที่5คดีในวันนี้มีอยู่2คดีมีอยู่2เรื่องคือ1คดีเกี่ยวกับลานพญานาคหน้าบ้านลุงพลซึ่งเป็นคดีเก่าแล้วนะคะ2คดีที่ลุงพลไปตบหลังนักข่าวช่องใหญ่ ส่วนคดีชิงทรัพย์ก็สั่งไม่ฟ้องมีคำสั่งฟ้องว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่เป็นอันตรายต่อจิตใจนั่นเองทนายเกียรติย้ำนะคะว่าให้แชร์คลิปนี้ต่อไปเยอะๆนะคะเหตุผลที่มันช้าเนี่ยเพราะว่าท่านติดสืบพยานอีกบัลลังก์หนึ่งท่านก็เข้ามาในห้องเกือบเที่ยง FC ก็อย่าตกใจเพราะว่าคดีจะต้องมีการเลื่อนไปอีกหลายรอบนั่นเองค่ะสรุปตอนท้ายทั้งหมดทั้ง3คนลุงพล ช่างพงแล้วก็พี่มนานะมีค่าใช้จ่ายแค่ 40,000 เองคือป่าไม้เนี่ยเขาประเมินตีค่าเสียหายคดีต้นอลางหรือว่าต้นกฐินเนี่ยแค่ 1,500 บาทค่าเสียหายคดีลานพญานาค 20,000 บาทแล้วก็ค่าเสียหายตรงพื้นที่2งานก็ 20,000 กว่าบาทคดีแม่โสระพีไม่ต้องประกันตัวด้วยซ้ำไปค่ะสรุปคดีวันนี้แค่ชั้นต้นยังไม่ได้มีการสืบพยานเลยทนายสมเกียรติคือเจ้าของคดีวันนี้ของลุงพลแล้วก็ ท่านอยู่ในห้องกับผู้เสียหาย ทุกท่านตลอดทั้งวันเลยเพียงแต่ว่ายังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทนายอย่างเป็นทางการนะคะคดีก็ยังจะต้องสู้กันอาจจะถึงชั้นอุทธรณ์หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เลยนะทนายบอกว่าแย้มๆทิ้งท้ายสำคัญตรงนี้แย้มๆในคำฟ้องของท่านอัยการไม่มีคำสั่งให้ทุบนะพญานาคอะ คำขอท้ายฟ้องมีแต่คำสั่งให้รื้อออกไปเฉยๆแปลความว่าถ้าแพ้คดีก็รื้อย้ายออกไปก็แค่นั้นเองทนายสมเกียรติชี้แจงละเอียดดังนั้นเลยค่ะ เน้นอีกนะคะเพื่อนสรุปนะคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้คดีรุกป่าลานพญานาคแล้วก็ตัดไม้วันนี้อัยการสั่งฟ้องนำส่งศาลเสร็จสิ้นการประกันตัวรอสู้คดีศาลนัดเดือนหน้า 17 กันยายนปี 2564 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดติดตามนะคะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่ฮอฟูก็จะนำข่าวสารทางบ้านกกอกคดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับลุงพลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคดีน้องชมพู่คดีลุงพลคดีรอบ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 ตัวของลุงพลเลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ